คุณเคยเดินเข้าห้อง แล้วจู่ๆก็รู้สึกว่า เฮ้ย ฉากนี้คุ้นๆนะ เหมือนเคยเกิดขึ้นแล้วเลยอะทั้งที่คุณไม่เคยมาเหยียบที่นี่เลยด้วยซ้ำ นั่นแหละค่ะ คุณยินดีต้อนรับเข้าสู่เดจาวู ปรากฏการณ์หลอนประสาท ที่ทำให้คนธรรมดารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นหมอดู หรือไม่ก็หลุดเข้าวงจรของจักรวาลคู่ขนานอะไรสักอย่าง แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งวิ่งไปหยิบผ้าโพกหัว แล้วตั้งสำนักไพ่ยิปซีเพราะมันไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติขนาดนั้น จริงๆ แล้วเดจาวูคืออะไร มันเกิดขึ้นได้ยังไง และที่สำคัญ สมองเรามีความลับอะไรแอบซ่อนอยู่หรือเปล่า คำว่าเดจาวูเป็นภาษาฝรั่งเศส แปลว่า เคยเห็นแล้ว เป็นชื่อที่เท่จนหลายคนคิดว่าเป็นคำของพวกนักเวท แต่จริงๆ มันแค่คำหรูหราที่ใช้เรียกความรู้สึกประหลาดๆว่า ฉันรู้สึกว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้ว ทั้งที่ไม่เคยเกิดเลยสักนิด มันเหมือนกับสมองเรากดปุ่ม replay โดยไม่ได้ตั้งใจ เอาภาพเหตุการณ์สดๆ มาย้อนซ้ำ แล้วดันไปหลอกตัวเองว่า นี่คือความทรงจำเก่า ซึ่งไม่ใช่ ทีนี้มาดูว่าเกิดขึ้นได้ยังไงบ้าง ทฤษฎีที่ 1 สมองโหลดข้อมูลซ้ำแบบกระทันหัน เคยเปิดไฟล์ในคอมแล้วจู่ๆมันเปิดขึ้นมาสองหน้าต่างไหม สมองเราก็ทำแบบนั้นเลยค่ะ บางครั้งมันรับข้อมูลเข้ามา แล้วประมวลผลช้าไปเสี้ยววินาที จากนั้นค่อยประมวลผลใหม่อีกครั้ง แต่ไอ้การประมวลผลซ้ำเนี่ย มันดันถูกโยนเข้าไปไว้ในโฟลเดอร์ ความทรงจำแทนที่จะเป็นประสบการณ์สดทำให้เรารู้สึกเหมือนเคยเจอมาก่อน คือสมองเรานี่มันก็เก่งนะ แต่ก็พลาดได้เหมือนกัน บางทีเหมือนคนหิวๆที่เอารองเท้าใส่ในตู้เย็น แล้วพอเจออีกทีก็ตกใจว่า นี่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ทั้งที่ไม่เคยเกิดเลย ทฤษฎีที่ 2 ความทรงจำเก่าๆโผล่มาป่วน อีกความเป็นไปได้คือ สมองเราไปขุดเอาความทรงจำเก่าๆมาใช้โดยไม่รู้ตัว เช่น คุณเดินเข้าร้านอาหารใหม่ ที่ตกแต่งคล้ายร้านข้าวมันไก่ที่คุณเคยกินตอนเด็ก แล้วสมองก็บอกว่า นี่ไง เคยมาแล้วไง ทั้งที่ไม่ได้มา แต่มันแค่คล้ายๆกันเฉยๆ นี่เลยค่ะ ความงงเงยที่แท้ทรู สมองคุณอาจจะแค่ลัดขั้นตอน แล้วเอาความจำที่คล้ายกันมาแปะทับประสบการณ์ปัจจุบันแบบเนียนๆ ชนิดที่หลอกตัวเองได้สำเร็จ ทฤษฎีที่ 3 เคยฝันไว้ แล้วดันมาเจอของจริง เคยฝันมั่วๆไว้แล้วตื่นมาลืมหมด แต่พอเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันขึ้นมาจริง ๆ คุณกลับรู้สึกว่า เอ้า นี่มันในฝันชัดๆเลย ทั้งที่ไม่มีใครจำฝันนั้นด้วยซ้ำ อันนี้เรียกว่า ความทรงจำในฝันแอบมาโผล่กลางวัน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์บางคนบอกว่า ความฝันกับความจริงบางทีมันก็คาบเกี่ยวกันได้ และถ้ามีจุดเชื่อมแค่เล็กน้อย สมองเราก็พร้อมจะตีความว่า เออ เคยเจอแล้ว ทันที ทฤษฎีที่ 4 เป็นโรคประสาท อย่าเพิ่งแตกตื่นนะคะ แต่เดจาวูที่ถี่เกินเหตุ อาจเป็นอาการของโรคลมชักชนิดหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับกลีบขมับของสมอง หรือ temporal lobe epilepsy ซึ่งเป็นศูนย์กลางของความทรงจำ แต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นเดจาวูวันละ10รอบ ไม่มีอาการอื่น เช่น ชัก หูอื้อ หรือเห็นแสงแปลกๆ ก็ไม่ต้องรีบโทรหาหมอนะคะ คุณน่าจะยังปลอดภัยอยู่ แต่อย่าลืมตรวจสุขภาพสมองปีละครั้งก็ดีนะ ความรู้ที่ต้องรู้ เดจาวูไม่ได้มีแค่แบบเดียว จริงๆ แล้วเดจาวูมีญาติพี่น้องอีกเพียบ เช่น déjà vécu คือรู้สึกว่าเคยใช้ชีวิตแบบนี้มาแล้วทั้งฉาก คือไม่ใช่แค่เหตุการณ์หนึ่งวินาที แต่เหมือนทั้งวันมันซ้ำเดิม Déjà entendu คือรู้สึกว่าเคยได้ยินเสียงนี้มาก่อน ทั้งที่ไม่เคยได้ยิน Déjà pensé คือรู้สึกว่าเคยคิดแบบนี้มาก่อน ทั้งที่ความคิดเพิ่งผุดขึ้นมา Jamais vu อันนี้แปลกหน่อย เป็นฝาแฝดของเดจาวู แต่กลับหัว คือสิ่งที่คุ้นมากๆ ดันกลายเป็นไม่คุ้น เช่น มองคำว่าเก้าอี้ แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ คำนี้มันมีอยู่จริงเหรอ แล้วเราจะป้องกันเดจาวูได้ไหม คำตอบคือ ไม่ค่ะ เพราะมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ไม่มีปุ่มหยุด ไม่มีแอปป้องกัน ไม่มีคาถาถอน แต่สิ่งที่ทำได้คือ ยิ้มรับมันไว้ แล้วพูดกับสมองว่า เออจ้ะ เล่นมุกอีกละ ถือเป็นสีสันเล็กๆ ของชีวิต ที่ไม่ได้มีผลเสียอะไร นอกจากจะทำให้เราคิดว่าตัวเองกำลังจะโดนดูดเข้าไปในหลุมมิติ ใครเป็นเดจาวูบ่อยกว่ากัน เด็กหรือผู้ใหญ่ ว่างานวิจัยหลายชิ้นพบว่าเด็กและวัยรุ่นมักเป็นเดจาวูบ่อยกว่าผู้ใหญ่ เพราะสมองยังอยู่ในช่วงพัฒนา รับข้อมูลใหม่เพียบ ระบบความทรงจำยังแยกแยะไม่แม่นยำ ส่วนผู้ใหญ่ โดยเฉพาะวัยทำงาน สมองเริ่มนิ่ง เหนื่อยกับชีวิตและไม่อยากเล่นมุกกับใครแล้ว เดจาวูก็เลยนานๆมาที บางคนถึงขั้นลืมว่าเคยในประสบการณ์แบบนี้ด้วยซ้ำ บทสรุปของความวุ่นวายในหัว ปรากฏการณ์เดจาวูคือหลักฐานชัดๆว่า สมองเรามีความซนในระดับที่ AI ยังต้องกราบ สมองสามารถหลอกตัวเองได้เนียนกว่าหนังฮอลลีวูดอีก แถมยังไม่บอกก่อนว่าจะหลอกด้วย และแม้ว่าจะดูเหมือนเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่จริงๆ แล้วเดจาวูก็แค่การประมวลผลพลาดเล็กๆ ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนเคยผ่านมาแล้ว ดังนั้นถ้าใครกำลังนั่งอยู่ในร้านกาแฟ แล้วรู้สึกว่าฉากนี้คุ้นๆแฮะ อย่าตกใจไปนะคะ แค่สมองคุณมันกำลังเล่นมุกซ้ำแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเท่านั้นเองจำไว้เลยนะคะ ถ้าเดจาวูมาเมื่อไหร่ ให้ยิ้มสวยๆ แล้วพูดในใจว่า อ้าว สมอง เอาอีกแล้วนะ ว่าแต่คุณเคยมีเดจาวูแบบหนักๆ จนคิดว่าตัวเองหลุดเข้าไทม์ลูปมะ มาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์หน่อยนะ ถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจรู้ไว้ใช้จริงไว้เลยนะคะ มีสาระแบบนี้ทุกสัปดาห์แน่นอน